สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้นไปตรงคำว่า playlist นะครับ ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือแปดมิลแปรงเบอร์สอง การเช็ดลูกวาล์วเยอรมันนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม สี่ นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ทำรังเพลิงนะครับ ที่ใช้สำหรับลูกสลักนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ ก็เมื่อ อี พี ที่แล้วผมก็ได้พูดถึงเรื่องลูกสลักไปคร่าวๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ สอนวิธีการทำการดูรังเพลิงนะครับ ว่ารังเพลิงยังไงมันเหมาะกันกับ ลูกสลักนะครับ อี พี นี้ผมจะมาสอนนะครับ การ ทำรังเพลิงเพื่อยิงลูกสลักนะครับ มันทำยังไงนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปตัดให้ดูนะครับ เพราะว่ามันต้องเสียเวลาในการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ายังไงมันถึงจะเหมาะนะครับ อี พี ที่แล้วผมวาดไปคร่าวๆนะครับแต่ อี พี นี้เราจะมา มาดูกันนะครับ มาขยายกันนะครับ ว่าต้องตัดยังไงทำยังไงนะครับ อ่า อี พี ที่แล้วนะครับ ผมพูดถึงเรื่องสลักแล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องนะครับ ลำนะครับ แล้วก็เกลียวของมันนะครับ อ่า นี่คือลำนะครับลำตรงนี้แหละนะครับ ผม อ่า รังเพลิงนะครับ เขาทำมาเพื่อสำหรับลูกหัวโดมใช่ไหมครับ อันนี้ผมเคยพูดนะครับ ลูกหัวโดม นั่นคือจุดที่ เขา อ่าทำรังเพลิงนะครับนี่จะเป็นเกลียว กันเป็นเกลียว นะครับ อ่านะครับ ลูก หัวโดม นะครับ หัวโดมมันจะเข้ามา ช่วงนี้ นะครับ หัวโดมมันจะเข้าเต็มพอดีใช่ไหมครับ วาดอีกแล้วนะครับ หัวโดมเราอีกแล้วนะครับ อ่ะหัวข้าวโอ้ตายละ อืม อ่ะนี่แล้วกันนะครับหัวโดมนะครับ มันจะเข้ามาประมาณช่วงนี้นะครับ มันจะกินเกลียวนะครับ ช่างเขาจะทำยาวทำสั้นขึ้นอยู่กับช่างนะครับ ว่าจะทำให้มัน กินเกลียวทั้งหมดเลยหรือว่ากินเกลียวแค่หัวนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะให้กินเกลียวตรงหัวของมัน อ่า ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ นะครับ ให้กินเกลียวช่วงนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับแล้วทีนี้เรามาใช้ลูกสลักนะครับ ลูกสลักมันก็อย่างที่ผมพูดนะครับ ว่าลูกสลักมันจะกินเกลียวประมาณช่วงนี้ แล้วก็วอลมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้กินเกลียวช่วงนี้นะครับ เนี่ยกินเกลียวช่วงนี้เองนะครับ มันก็เลยทำให้ อ่า อ่าลูกมันหลวมนะครับ ลูกมันหลวมเพราะว่ามันนอนอยู่ในรังเพลิง นี่คือรังเพลิงนะครับ อ่ารังเพลิง อย่างเงี้ยนะครับ รังเพลิงอยู่ประมาณช่วงนี้ลูกเข้าไปอยู่ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นเกลียวนะครับ ถ้าเราใช้หัวโดมเนี่ยมันจะขึ้นเกลียวเลยแต่ถ้าเราใช้ลูกสลักมันจะไม่ขึ้นต้องทำยังไงครับถ้าเราจะยิงลูกสลัก เราจะต้องตัดรังเพลิงนะครับ อ่าตัดช่วงนี้นะครับผมดูก่อนนะ ลูกสลัก อ่ะ ครับ นี่เป็นลูกยี่สิบห้าเกรนนะครับลูกยี่สิบห้าเกรนมันจะยาวหน่อยนะครับ ดูครับมันเข้าไปลึกมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันอยู่ช่วงไหน เออ ตอนนี้ ลูกอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหรังเพลิงตัวนี้ทำลึกมากนะครับดูครับ นี่ฮะ เขาทำลึกมากนะครับรังเพลิง โอ้โหมองเข้าไปข้างในนะครับ เกลียว เห็นไหมครับ เนี่ยนี่คือ นะครับรังตรงนี้นะครับรังเพลิงเขาอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าลำเส้นนี้ลำเส้นนี้ผมได้อ่าผมได้จาก Lazada นะครับ เขาทำรังเพลิงมาลึกมากปกติเขาจะทำรังเพลิงแค่นี้นะครับแต่ลำเส้นนี้ อ่าทำรังเพลิงลึกขนาดนี้นะครับ แม้กระทั่งลูกหัวโดมนะครับหัวโดม ยังเข้าไม่ถึงนะครับถ้าเข็มท่านสั้น มันไม่แม่นข้อสาเหตุที่มันไม่แม่นอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือ อย่างที่ผมพูดนะครับ ชุดโหลดของแต่ละค่ายทำ ไม่เหมือนกันนะครับทำเข็มไม่เหมือนกันนะครับบางคนทำเข็มเข้ามา อ่าสีดำดีกว่า บางคนนะครับ ทำเข็มเข้ามา อ่าอย่าลืมนะครับว่าลูกหัวโดมนี่มันจะมีตูดที่มันเว้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ เว้าลงมาเพื่ออะไรครับเพื่อตอนที่เราทำเข็มเนี่ยทำลูกนี่มันจะน้ำหนักมันจะขึ้นอยู่กับตรงเมาส์ตรงนี้ใช่ไหมครับเรื่องลูกที่ผมสอนไปแล้ว สิบหกเกรนก็จะลึกหน่อยสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเกรนนะครับ ยิ่งถ้าท่านใช้ลูกสิบหกเกรนนะครับ ลูกจะดันไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าอะไร เข็มดันมาตรงนี้นะครับ มันจะมาชนมันลึกนะครับ เข็มอยู่แค่นี้นะครับ เข็มเข้ามาอยู่แค่นี้นะครับ ใช้ลูกสิบหกเกรนนี่เข็มมันแทงลึกลงไปครับทำให้ลูกดันไม่สุดถ้าท่านใช้ลูกสิบเก้าเกรนนะครับเข็มก็จะแทงอยู่ประมาณช่วงนี้ เข็มแทงอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับทำให้ลูกมันดันเข้าได้สุดได้ ช่างบางคนนะครับช่างบางคนเขา เขาทำเข็มมาสั้นนะครับ ลูกสิบแปดเกรนนะครับ ขนาดลูกสิบแปดเกรนนี่ ยังขึ้นพอดี ทีนี้ท่านไปใช้ลูกสิบหกเกรนนะครับนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ บางคนใช้สิบแปดเกรนแล้วแม่นพอไปใช้สิบหกเกรนไม่แม่นเพราะอะไร เพราะรังเพลิงมันยาวเกินไปนะครับลูกสิบหกเกรนนี่มันลึกใช่ไหมครับสุดมันลึก มันดันไม่สุดนะครับมันก็เลยทำให้ลูกไม่แม่นนะครับอันนี้สำหรับเข็มที่เป็นเข็มธรรมดานะครับ เข็มธรรมดานะครับ มันก็จะมาอย่างนี้ อ่ายังไงวะ เออประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเข็มอย่างนี้นะครับส่วนเข็ม เอฟ เอ็กซ์ นะครับอย่างที่ผมสอนนะครับ เอฟ เอ็กซ์ มันจะมาอย่างนี้นะครับ มันจะมีรูนะครับนะครับ ข้อดีของเข็ม เอฟ เอ็กซ์ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นลูกสิบหกเกรนหรือสิบแปดเกรนนี่มันจะดันตรงขอบกระโปรงนะครับ มันจะดันตรงขอบตรงนี้นะครับ เข็ม เอฟ เอ็กซ์ นะครับจะดันตรงขอบแต่ถ้าเป็นเข็มธรรมดานี่ข้อเสียก็คือ มันดันครับดันขึ้นอยู่กับความลึกของตูดกระโปรงนะครับถ้าลูกสิบหกเกรนนี่เผลอดันไม่ขึ้นนะครับถ้าเป็นรังเพลิงที่ยาวเกินไปแต่ถ้าเป็นรังเพลิงที่มันสั้นๆอ่า มันก็ดีหน่อยแต่อย่างว่านะครับเราไม่รู้ว่า เข็มแต่ละข้าง เข็มแต่ละช่างนี่ ต่อให้เป็นเข็มธรรมดานี่บางคนทำยาวบางคนทำสั้นนะครับ ทำไม่เหมือนกันสักคนนะครับ แล้วเราต้องมาลุ้นกับรังเพลิงอีกว่ารังเพลิงอีกช่างอีกคนหนึ่งมาทำรังเพลิงนี่ครับยาวลึกขนาดนี้บางคนทำรังเพลิงตื้นนะครับ เราไม่รู้เลยครับว่ามันจะแม่นได้ยังไงนะครับเพราะว่าช่างแต่ละคนทำไม่เหมือนกันสักคนนะครับ ทางที่ดีก็คือเราต้องรู้เรียนรู้งานของเรานะครับได้ไปถึงเสร็จ ไม่ใช่ว่ามันจะแม่นได้ทุกอันนะครับบางบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องไปปรับ ปรับแต่งเอาอย่างเช่นการละทำลำนี่แหละนะครับทำรังเพลิงนี่สมมติว่าถ้าท่านได้มาแล้วลูกนะครับก็ทำรังเพลิงยาวเหมือนกับลำเส้นนี้นะครับ จากลาซาด้าเนี่ย ทำยาวทำลึกท่านยิงยังไงมันก็ไม่แม่นสักทีเกลียวอาจจะได้แต่รังเพลิงลึกเกินไปเฉยๆนะครับเราก็เลยต้องมาตัดกันนะครับ ตัดนะครับวิธีการตัดนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ตัดให้ตรงที่สุดนะครับอันดับแรกเลยนะครับตัดให้ตรงที่สุดตัดยังไงครับท่านจะใช้เลื่อยตัดเหล็กก็ได้นะครับ หรือท่านจะใช้ พวกหินเจียก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับแต่สำคัญสุดก็คือ ตัดให้ตรงนะครับ รังเพลิงนะครับตัดให้ตรงนะครับ สมมตินะครับอ่า เราเอาลูกยัดเข้าไปครับ ป้อนเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เข็มดันเข้าไป ดันเข้าไปเสร็จนะครับ ส่องดูว่าเข็มของเรามันอยู่เท่าไหร่อ่ะ ตรงนี้นะครับผมดูแล้วนะครับตอนนี้กระโปรงของ ลูกอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับ ตัดให้มัน สูงขึ้นมานะครับ จากจุดนี้ประมาณสักมิลถึงสองมิลนะครับ เผื่ออะไรนะครับ เผื่อว่า เราตัดพลาดครับ อย่าเพิ่งตัดทีเดียวจบนะครับ ตัดทีเดียวจบเลยมันมันได้ไหมมันได้ครับ แต่คือถ้าเราพลาดขึ้นมา มันจะลำบากเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเราตัดค่อยๆตัดนะครับ ตัดเสร็จนะครับ อ่าผมตัดแล้วกันนะครับ ผมวัดแล้วนะครับ ผมตัดนะครับ ตัดให้ตรงครับ นี่อย่างนี้นะครับ ตัดแล้ว ทำไมถึงต้องตัดให้ตรงครับ เพราะว่าเวลาที่เรา เราเอาลำของเรานี่ ไปชนกับบูทใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นบูทนะครับ อ่า เป็นบูทแล้วกันนะครับ เป็นบูท อ่ารูลมขึ้นมานะครับ เป็นบูท ถ้าตรงนี้เอียงนะครับลำของเรา มันจะ อันนี้คือบูทแล้วกัน อ่ะอย่างนี้ อันนี้คือลำของเรา ลำเราเอียงอย่างนี้ครับ สมมตินะ เอียงอย่างนี้ อ่า ไอ้ลำเรานะครับ มันเอียงอย่างนี้นะครับ มันจะมีช่องว่างครับ นี่ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามันเอียงนะครับ มันจะมีช่องว่าง เวลาที่ลูกมันวิ่งขึ้นมานะครับ ตรงขอบกระโปรงของลูกเนี่ยนะครับ ตรงหัวตรงเนี้ย มันจะมาตกตรงร่องตรงนี้ครับ ตกตรงร่องตรงนี้เสร็จเป็นยังไงครับ ตอนที่เราดันนะครับ เราง้างนะครับ ง้างมาอย่างนี้ ง้างเสร็จดันนี่ สังเกตไหมครับว่าเวลาเราดันนี่มันดันยากครับ มันจะดันยากๆนี่ให้ท่านสังเกตนะครับ ถ้าปกติแรกๆดันมาเราใช้นิ้วเดียวกดเข้าไปเบาๆหลังๆมาเฮ้ยมันดันยากจังวะ เราต้องรู้นะครับ งานของเราเองนะครับมันเกิดจากอะไร เกิดจากลูกไปติดตรงนี้ไหม เกิดจากโม่มันมีปัญหาไหม หรืออะไรก็ช่างนะครับ ยิ่งท่านมาตัดรังเพลิงอย่างเงี้ย นะครับ ตัดรังเพลิงแล้วมันป้อนยาก นะครับ ต้องระวังนะครับ ต้องเช็คแล้วนะครับ อ่าดันเสร็จนะครับ ดีดออกมานะครับ ผ่านเกลียวออกมา มาเช็คดูนะครับ มาเช็คดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า ดันสูงว่าดันเสร็จแล้วนะครับ ดันแล้วก็ผ่านลำออกมานะครับ มาดูนะครับ เกลียวมันกินดีไหมนะครับ มันมีตรงไหนเว้าแหว่งไหมลูกอ่ะ ลูกหัวโดมอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากแล้วลูกหัวโดมมันจะ มีปัญหาตรงหัวของมันนะครับ เนี่ยตรงหัวของมันเนี่ย จุดเนี้ยมันมันกินเยอะกว่าจุดนี้ไหมนะครับ ถ้ามันกินเยอะกว่าก็แสดงว่ามันเอียงนะครับ ลูกเข้าไปมันเอียง มันเอียงเสร็จมันก็จะไม่แม่นนะครับ ผมก็เลยย้ำว่าจุดนี้เนี่ยต้องตัดให้ตรงนะครับ ถ้าเราตัดตรงแบบนี้แล้ว เวลาเรามาประกบกันกับโบ๊ทนะครับ อ่ะอันนี้ลำอันนี้โบ๊ทนะครับ อันนี้ลำนะครับ ชนกันนี่มันจะไม่มีรูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสนิทกันมากนะครับ เวลาที่ลูกวิ่งผ่านมาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มาชนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ ตัดเสร็จแล้วทำไงต่อเก็บนะครับเก็บเศษ เก็บเศษก็เอากระดาษทรายครับ เบอร์ละเอียดนะครับ กระดาษทรายมานะครับมาจับแล้วก็ใช้มือหมุนก็ได้ครับ ปั่นเข้าไปด้านในสักนิดนึงนะครับ ปั่นเข้าไปด้านในสักนิดนึง นะครับเก็บเศษพวกนี้ครับ เก็บเศษนิดนึงนะครับเพื่อให้ลูกมันวิ่งผ่านได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ได้แล้วนะครับเราก็จะได้รังเพลิงนะครับตามรูปนะครับ ทำเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ คือจะเข้าตูดกระโปรงของลูกสลักนี่จะเข้าไปอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ นี่คือเราตัดทิ้งไปแล้วนะครับตัดทิ้งแล้วนะครับประมาณนี้ กระโปรงของมันจะอยู่ ประมาณนี้ครับประมาณหนึ่งมิลนะครับ ห่างจากตรงปลายเนี่ยประมาณสักหนึ่งมิลนะครับ มาอย่างนี้ครับมาอย่างนี้แล้ว อ่า โอเคครับเห็นไหมครับว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเกลียวนะครับเกลียวมันจะกินแล้วนะครับมันจะกินเกลียวแล้ว เพราะว่าลูกสลักของเรามันกินเกลียวช่วงนี้ใช่ไหมครับ พอเราดันมาได้ประมาณนี้ลูกลูกสลักจะมาขึ้นเกลียวแล้วตรงนี้มาขึ้นเกลียวแล้วนะครับเป็นขึ้นเกลียว เวลาเรายิงมันจะแม่นนะครับแม่นขึ้นนะครับผมฟันธงเลยว่าแม่นขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติท่านทำแล้วไม่แม่นท่าน ท่านเดิมๆไม่แม่นใช่ไหมครับตัดเสร็จท่านจะแม่นขึ้นนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่จะแม่นขนาดไหน ขึ้นอยู่กับการจูนอีกนะครับ การจูนอีกเกลียวของท่านมันดีไหมนะครับมัน smooth ไหมมันดีไหมจูนเป็นไหมนะครับลูกสลัก แต่บางคนนะครับผมสอนตัดไปแล้วทำเสร็จก็บอกว่าแม่นทันทีเลยครับมีเยอะแยะนะครับเพราะอะไรเพราะลำเขาอาจจะดี ลำแต่ละคนไม่รู้มาจากค่ายไหนมั่งนะครับ ค่าย Lazada มั่งผมผมไม่ได้ว่าจาก Lazada ไม่ดีนะครับผมย้ำหลายรอบแล้วว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีเอ่อมันมีร้านที่มันไม่ดีมีร้านดีๆเยอะแยะนะครับแต่ให้ท่านเลือกหน่อยผมไปเห็นแล้วราคาแล้วนะครับบางร้านก็ถูกมากผมก็เลยลองซื้อมาเนี่ยเหมือนกับลำเส้นเนี่ยผมลองซื้อมา มันก็ไม่ดีอย่างว่าแหละแต่คือมันอาจผมอาจจะไปซื้อ ผมตั้งใจซื้อร้านที่มันถูกแล้วกันอ่ะง่ายครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าร้านที่มันราคาสี่ร้อยเนี่ยครับเนี่ยผมซื้อมาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับถูกมาก มันก็เป็นตามที่ผมคิดไว้เลยว่าลำเกลียวมันไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาใช้วิธีการทำเองทำด้วยมือนะครับเขาตอกเองนะครับผมดูเกลียวแล้วการ อ่าภายในของมันนะครับมีเศษอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับไม่แปลกใจที่มันจะจะไม่แม่นนะครับแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยคิดว่าเฮ้ยมันถูกมากเลยไปซื้อกับคนอื่นทำไมเส้นละพันเลย ลาซาด้าสี่ร้อยเองอ่าไปซื้อมาครับไปซื้อมาเสร็จคือซื้อมาแบบไม่รู้เรื่องนะครับไปซื้อมาเสร็จ มันไม่แม่นครับพอมันไม่ไม่แม่นเสร็จก็ทักมาถามผมอย่างเงี้ยขนาดผมซื้อมาเองนะครับ ผมเอาไปลอง test มันก็ไม่แม่นนะครับ จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงนะครับตามเส้นนี้ไม่มีความแม่นเลยนะครับ ผมก็มาทำการแต่งลำแต่งแล้วก็มันก็ยัง ช่วยได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแม่นขึ้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังไม่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะเกลียวเขามันไม่ดีนะครับผมก็เลยย้ำเลยว่าเวลาซื้อลำเนี่ย ลงทุนครั้งเดียวนะครับใช้เป็นสิบปีนะครับอ่าสิบปีเลยยังได้นะครับเส้นหนึ่งเนี่ยอ่าท่านซื้อมาเลยพันหนึ่งเนี่ยกับซื้อสี่ร้อยเนี่ยซื้อสี่ร้อยเสร็จปั๊บ ไม่แม่นไปซื้อมาอีกพันหนึ่ง นะครับแม่นกลายเป็นว่าท่านต้องมาเสียเงิน หนึ่งพัน กับอีกสี่ร้อยบาท แต่ถ้าท่านซื้ออ่าเส้นนี้ไปเลย หนึ่งพัน บาทจบ ยิงไปเลยสิบปีแม่นสิบปีเห็นไหมครับไม่ต้องมาเสียเงินเยอะแยะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งจูนให้มันเปลืองลูกอีกนะครับ ปวดหัวมากครับถ้าลำดีเนี่ย ลูกเนี่ยลูกอย่างเงี้ยไปหาซื้อค่ายไหนก็ได้นะครับซื้อมาร้อยสองร้อยนัดอย่างเงี้ย มันยังดีกว่าเราจะเปลี่ยนลำนะครับลำนี้มันปวดหัวมากถ้าลำดีแล้วลูกนี่ไปหาไปหาค่ายไหนก็ได้ ระบบแล้วก็จูนของเราเองนะครับมันจะจูนง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับพอเราได้แล้ว ตัดรังเพลิงเสร็จนะครับอ่าตัดรังเพลิงเสร็จแล้ว เทสแล้วอ้าวผ่านครับทีนี้มันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งตามมาก็คือพอท่านมาใช้ลูกหัวโดมบางท่านนะครับทำแล้ว ลูกหัวโดมเข้ามานะครับ มาดูลูกหัวโดมครับ เอาไงดี อ่ะต่อเลยกันนะครับตรงนี้ ลูกหัวโดมนะครับ มันจะ เข้าลึกใช่ไหมครับทีนี้อ่าเห็นไหมครับว่ารังเพลิงเรามันสั้นลง ยิงลูกสลักได้แล้วแต่ทีนี้ถ้าเราเอาหัวโดมตัวเนี้ย มาใส่ ลำที่เราเพิ่งตัดใหม่ๆนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราเอานี้มาดันนะครับเข้ามา ตรงนี้จะเป็นกระโปรงนะครับกระโปรงมันอยู่ตรงนี้หัวของมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับทีนี้มาอย่างนี้ปุ๊บ เอ่อมาอย่างนี้ปุ๊บ หัวมาอย่างนี้อ่ะเนี่ยเข้าๆกันนะครับ โอเคครับ มันจะหนึ่งเลยคือมันจะเข้ายากมากครับ เพราะว่าอะไร ลูกวิ่งมานะครับลูกเข้ามาครับหัวเข้ามาเสร็จ มาชนตรงนี้ครับตรงนี้เป็นเกลียวนะครับเนี่ยเป็นเกลียวนะครับเนี่ย หัวของลูกตรงเนี้ย มาชนเกลียวมันดันยากครับท่านจะรู้สึกเลยว่ามันดันเข้ายากมากท่านก็ยังดันเข้าไปอีก ไอ้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เอียงครับเกิดการเอียงขึ้นมาแล้วทีนี้ท่านจะบางคนใช้ลูกสลักได้แล้วแต่มายิงหัวโดมไม่แม่นซะงั้นเอาแล้วครับเกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่ารังเพลิงมันสั้นครับทีนี้ปัญหาคือรังเพลิงมันสั้นแล้ว แล้วลูกมันก็เข้ามา มาชนนะครับชนหัวเอียงกระโปรงขาดมั่งหัวขาดมั่งลูกหัวโดมไม่แม่นนะครับทำยังไงครับแต่งอีกแล้วครับทีนี้ แต่งจุดไหนครับ อ่ะกลับด้านแล้วกันนะครับ นี่คือรังเพลิง อ่ารังเพลิงที่ว่าใช้ยิงลูกสลักนะครับลูกสลักเข้ามาลูกสลักแม่นแล้วครับ หัวโดมจะอยู่จุดนี้แล้วอย่างนี้ลึกเกินไปแล้วนะครับ สลักนี่พอดีเป๊ะนะครับ อ่าสลักพอดีเป๊ะ หัวโดมติดนะครับดันลูกเข้ามาครับเสร็จหัวชนนะครับท่านก็ใช้มือดันเฉยดันต่อไปอีก หัวเบี้ยวครับกับหัวขาด นะครับหัวแหว่งไปเลยก็มีนะครับเราต้องแต่งจุดนี้ครับ แต่งจุดนี้นะครับเนี่ยแต่งยังไงครับ ตะเกียบนะครับตะเกียบที่กินแล้วใช้แล้วนะครับตะเกียบตัวนี้จะขนาดประมาณ ห้ามิลนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเข้าพอดีเป๊ะนะครับนี่ครับ อยู่ประมาณห้ามิลนะครับตะเกียบตัวนี้นะครับเอาตะเกียบตัวนี้นะครับมาจากนั้นก็ อ่าทำร่องตรงหัวของมันนะครับ จากนั้นก็เอากระดาษทรายละเอียดนะครับเบอร์พันเบอร์สองพันเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุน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  แล้วก็กาวร้อนแปะนะครับ กาวร้อนแปะเอาไว้ตามรูปนะครับอ่าแปะ เสร็จมันจะกลายเป็นรูปนี้นะครับตามรูปแหละเราก็เอามา เก็บครับเก็บเศษนะครับนี่ปั่นเข้ามาเลยนะครับ ปั่นเข้ามาปั่นมาเก็บเศษช่วงนี้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นเป็นร่องนะครับ อ่ารังเพลิงมาอย่างนี้จะเป็นร่องเกลียวสูงนะครับเราต้องทำให้จุดนี้เนี่ยมัน slope ครับเอาไงพอจะเข้าใจนะครับ ทำให้จุดนี้จุดที่มันลูกมันจะวิ่งเข้านี่มัน slope ครับ ปกติมันมาอย่างนี้ไหมครับ มันจะเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับขึ้นมาอย่างนี้จะเป็นร่องเกลียวเป็นร่องเกลียวร่องเกลียวร่องเกลียวมันสูงมากครับ เราทำจุดนี้นะครับแต่งจุดนี้ให้มัน slope นะครับ เนี่ย slope ก็คือ ให้ลูกมันวิ่งเข้าง่ายนะครับ ปั่นเข้าไปนะครับค่อยๆปั่นเข้าไปค่อยๆแต่งนะครับค่อยๆใจเย็นนะครับ ทำจุดนี้ให้มัน slope นะครับพอเวลาลูกหัวโดมมันวิ่งเข้ามาครับ มันขึ้นง่ายใช่ไหมครับเราดันเสร็จมันขึ้นง่าย ลูกก็จะวิ่งขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามาเข้าตรงนี้ครับมาเข้าตรงหัวของมันตรงนี้เลยเข้าลึกเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ขอให้มันขึ้นง่ายจุดนี้ขึ้นง่ายก็พอแล้วลูกสลักล่ะมันจะมีมีปัญหาหรือเปล่า ลูกสลักวิ่งขึ้นมาครับ อ่าวิ่งขึ้นมา มันจะมาติดตรงนี้พอดีนะครับลูกลูกสลัก แต่ถ้าท่านทำเยอะเกินไปลูกสลักรวมอีกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าทำน้อยเกินไปลูกหัวโดมติดถ้าทำเยอะเกินไปลูกสลักรวมอีกต้องทำให้มันพอดีนะครับผมก็เลยบอกว่าให้ท่านใจเย็นๆ ปั่นเข้าไปนะครับ หัวโดมยัดเข้าไป อ่าได้ไหมเออเริ่มลื่นแล้วสลักยัดเข้าไปอ่าสลักก็ยังได้หัวโดมได้สลักได้หยุดนะครับอย่าทำต่อนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับเอาสองลูกเนี้ยนะครับค่อยๆลองนะครับ ใส่แล้วลองปั่นแล้วลองปั่นแล้วลองไปเรื่อยๆนะครับจุดนี้สำคัญมากนะครับจุดนี้สำคัญมากๆเลย ปั่นให้มันพอดีนะครับอย่าปั่นให้เยอะเกินไปไม่งั้นลูกสลักหลวมอีก ถ้าปั่นน้อยเกินไปลูกหัวโดมติดอีกนะครับ ถ้าลองทำดูนะครับ นะครับแล้วถามว่า ถ้าทำแล้วทั้งโดมทั้งสลักไม่แม่นเลยทำไงต่อทีนี้ โอ้โหอันนี้ยากเลยนะครับ ยากเลย เพราะว่าท่านจะต้องตัดตรงนี้ทิ้งแล้ว อ๋อนี่ยากครับ ยาก แต่ผมเคยทำแล้วแหละนะครับ ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งหมดครับ แล้วเริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่คือเอาอันนี้แหละนะครับ เอาตะเกียบตรงนี้แหละ ที่เราพัน พันอ่ากระดาษทรายนี่ ปั่นเข้าไปครับ ปั่นเข้าไปเลยทำใหม่พูดง่ายคือทำรังเพลิงใหม่นะครับ ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ ข้อนี้ ถ้าท่านทำไม่เป็น ทิ้งนะครับ แต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ท่านลองดูนะครับ ผมลองมานี่ ผมตัดตัดเสร็จให้แม่นตัดอีก ตัดอีก ตัดอีกนะครับ ตัดประมาณสักสามสี่ครั้งนี่ เออ เริ่มจับจุดได้นะครับ เราจับจุดได้ว่า อ๋อ มันต้องปั่นอย่างนั้นอย่างปั่นอย่างนี้นี่ว่า สุดท้ายมานะครับ ได้นะครับ สามารถใช้งานได้ เราอย่าคิดว่ามันมันมันยากนะครับ ถ้าคิดว่ามันยากนี่ เราจะไม่ทำเลย ลองทำดูนะครับ ลองทำดูนะครับ สามยี่สิบสามนิ้วตัดไปตัดมา เดี๋ยวมันก็สั้น ช่างมันนะครับ ตัดเหลือยี่สิบนิ้วก็ช่างมัน ขอให้มันใช้งานได้ เราก็จะได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับ ที่ผมมาสอนพวกท่านได้ เพราะว่าผมลองนะครับ ผมลองผมเทสนะครับก็ตัวเองนะครับ ผมถึงสามารถที่จะเอามาสอนได้นะครับ ก็โอเคนะครับ อ่ะ ก็เป็นความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะครับ การที่เราจะใช้งานนี่มันไม่มีใครที่ทำมาแล้วมันจะแม่นทุกคนนะครับ ช่าง โหลดคนนึง ช่างโหลดก็เป็นคนนึง ช่างลำก็เป็นคนนึง ช่างทำลูกก็เป็นอีกคนนึง มันต่างคนต่างที่มานะครับ มีหลายท่านทักว่าทำไมถึงไม่มีใครสักคนหนึ่งทำมาเป็นเซตเลย มันไม่มีนะครับ มันเหมือนกับรถยนต์นะครับ รถยนต์ประกอบขึ้นมาหนึ่งคันนี่มีซัพพลายเออร์อยู่เป็นหมื่นเป็นหมื่นคนนะครับ เป็นหมื่นโรงงานเลยนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยประกอบกันกลายเป็นรถยนต์หนึ่งคันนะครับ มันไม่มีใครจะมาประกอบรถยนต์หนึ่งคัน โดยใช้ สินค้าของตัวเองคนเดียวไม่มีนะครับ เหมือนกันนะครับ pcp เราก็เหมือนกันนะครับ ช่างโหลดคนหนึ่งช่างลำคนหนึ่งช่างโลกคนหนึ่งช่างบุตรคนหนึ่งช่างเข็มคนหนึ่งทำมาสิบยี่สิบโรงงานนะครับ มาประกอบกันกลายเป็น pcp ให้เราใช้งานกันนะครับ ก็เราสุดท้ายมาเราก็ต้อง มีความรู้ในการเล่นด้วยนะครับ ว่า มันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาต้องแก้ยังไงต้องทำยังไงนะครับ อะไรที่มันมี ความรู้เพิ่มเข้ามา ผมก็จะมาแชร์ความรู้ให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ช่วงนี้ก็ทำคลิปยาวมากนะครับยี่สิบกว่านาทีเลยนะครับสาเหตุที่ผมไม่อยากทำยาวเพราะอะไรครับ มันอัพโหลดยากครับ นี่คือข้อเสียของมันเลยนี่ครับ แต่ผม พอมีวิธีแล้วแหละ แต่ก่อนนี่สิบกว่านาทีนี่สิบห้านาทีนี่มันจะอัพโหลดไม่ได้เลยนะครับ มันจะค้างอัพโหลดค้างค้างค้างตลอดครับ วันนี้ผมพอรู้จากวิธีแล้ว ผมก็เลย อ่าสามารถที่จะทำคลิปยาวๆได้ แต่ก็ ถ้าทำคลิปสั้นจะดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่า มัน มันอัพง่ายกว่า มันทำง่ายกว่านะครับ ถ้าทำยาวๆนี่มันอัพยาก บางครั้งผมก็ทำไม่ได้นะครับ ต้องมาตัดใหม่ ตัดต่อให้มันสั้นกว่าเดิมนะครับ พูดไป ยี่สิบสี่ นาทีเนี่ยนะครับ สุดท้ายมาอัพโหลดไม่ได้ ผมก็ต้องมานั่งตัดต่อออก ตัดออกตัดออกนะครับ เสียเวลาด้วย แล้วก็ คลิปมันก็จะตัดตัดไปเรื่อยนะครับ อ่าทางที่ดีคือทำให้สั้นดีกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ อ่าฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe กันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็มีการกวาดล้างกันอยู่อ่า อ่าดินขับนะครับพวกปืนสั้นพวกอะไรนี่แหละ แต่เราก็อย่าชะล่าใจนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเขากวาดล้างดินขับกันตัวเองก็เอา pcp ไปยิงเฉยเลยนะครับ เราก็ต้องรู้นะครับ พายุมันมานะครับลมมันแรงเราก็อย่าเอาตัวไปต้านนะครับ พยายามอยู่ใน อ่า กลุ่มของเรานะครับ อยู่ในส่วนตัวของเรานะครับ อยู่ในช่องของเรา อยู่ในมุมของเรานะครับ พยายามอย่าเอาไปโชว์นะครับ ผมย้ำตลอดนะครับ ว่าอย่าไปโชว์อย่าไปถ่ายรูปลงฟงลงเฟซนะครับ ต่อให้มันเป็น pcp ก็ช่างนะครับ มันก็ยังผิดกฎหมายเหมือนเดิม ถ้าเขาจะจับก็จับได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคน ใช้งานอย่างระมัดระวังนะครับ ถามว่ามันอันตรายไหมมันก็อันตรายนะครับ pcp นี่ แต่ถ้าเราใช้ในอยู่ในบ้านของเราในส่วนของเราเนี่ยใช้งานให้มันเกิดประโยชน์ในส่วนของเราคิดว่า น่าจะเจ้าหน้าที่เขาน่าจะ อนุโลมพวกเรานะผมคิดไว้นะครับว่าเขาน่าจะนะ เขาอาจจะไม่ไม่ ไม่หนักเท่าดินขับหรอกนะครับผมผมคิดไว้นะ ดินขับนี่มันอันตรายอยู่เพราะว่าดินขับนี่มันเอาไว้ทำอะไร เราก็รู้ๆกันนะครับดินขับเอาไว้ทำอะไร อ่าลมเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็รู้อยู่นะครับ แต่ถ้าเรา ใช้งานให้มันอยู่ในกลุ่มของอยู่ในส่วนตัวของเราเนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยกันทุกคนนะครับก็โอเคนะครับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ